สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะมีเรื่องราวของงานอีเวนต์ข่าวสารในแวดวงเศรษฐกิจมากมายมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยละค่ะ จะมีข่าวสารอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สุดยอดสาวสวยหุ่น perfect คุณจ๋า วิลาสินี โฆษิตชัยวัฒน์ Missus Thailand World สองพันสิบเจ็ด สาวสวยหุ่น perfect เป็นอีกหนึ่งในผู้เข้าร่วมประกวดการเพาะกายในงาน Mister Thailand สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นณศูนย์การค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์ โดยการเข้าประกวดในครั้งนี้ คุณจ๋าตั้งใจเพื่อจะทำให้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประชาสัมพันธ์ การประกวด Queen of Fitness Model สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะจัดขึ้นณโรงแรมอมรีดอนเมือง ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งหากสาวๆท่านใดที่รักสุขภาพสนใจเข้าร่วมประกวด สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ที่ทาง Facebook Fanpage ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มิส แอนด์ มิสซิส ควีน ออฟ กาแล็กซี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะจากชื่อวิลาสินีโฆษิตชัยวัฒน์นะคะ Missus Thailand World ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็เป็นนางเอกละครเรื่องบุพเพนาคราชนะคะ ที่จะ on air นะคะ ในเดือน มิถุนายนนะคะทางช่องเก้าค่ะสำหรับตัวจ๋านะคะ ก็วันนี้มาแข่งขันเพาะกายรายการโมอา Mister Thailand นะคะ รุ่นความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตรค่ะนะคะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เพราะว่าในเดือนมิถุนายนค่ะจะจะจัดประกวดนะคะ ในส่วนของ Queen of Fitness Model ที่จะถึงนี้ค่ะ ก็ยังไงฝากเวทีประกวดนี้ด้วยนะคะ ปิดรับสมัครค่ะ สิ้นเดือนเมษายนนี้ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะจะก็มาแข่งขันนะคะ กีฬาเพาะกายรุ่น model physique ค่ะ ความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตรนะคะ ซึ่งในงานเนี่ย เขาจะเน้นผู้หญิงที่แบบว่ามีหุ่นแบบนักกล้าม แต่ว่าไม่เยอะเท่านักกล้ามค่ะ โดยที่ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ วันที่ สิบเอ็ด ค่ะทุกคนจะจะมีจัดงานนะคะ ประกวด Queen of Fitness Model สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนสาวงามทุกท่านนะคะ มาร่วมประกวดกันค่ะ ซึ่งเราจะปิดรับสมัครนะคะ สิ้นเดือนเมษายนนี้แล้วค่ะนะคะ ซึ่งงานของ Queen of Fitness Model เนี่ย ก็จะเน้นผู้หญิงที่มีหุ่นแบบว่า lean ๆนะคะ แล้วก็มีหุ่นที่สมส่วนนั่นเองค่ะ ยังไงอย่าลืมพบกันนะคะ ในงาน Queen of Fitness Model ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือข่าวสารในแวดวงการบันเทิง เศรษฐกิจและงานอีเวนต์ดีๆ ที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ และในโอกาสหน้าจะนำข่าวดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้น อย่าลืมติดตามทางรายการ IPM Update วันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ